สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Joy Chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามากิน หอยเชลล์ย่างชีสค่ะ อบชีสไม่ใช่ย่างชีสแต่ไม่ได้อบหรอกเอาไปย่าง ย่างชีสด้วยแล้วก็ย่างเนยด้วยทำสองอย่าง ย่างชีสอันนี้ย่างชีสนี่โอ้ย่างชีสแล้วก็ย่างเนย ย่างเนย เนยเหลืองๆเลย หอมมากเลยค่ะทุกคน ไม่พูดมากแล้วนะคะ ไปกินกันเลย ลองดูซิทำเอฟเอฟเลย วันนี้ซื้อหอยเชลล์มา2 กิโลนะคะ แล้วก็มาทำเอง ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง โลละ120 บาท เอามาทำความสะอาดเอง แล้วก็ย่างกินเองอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้ทำน้ำจิ้มมาไว้ด้วย ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาไว้แก้เลี่ยน อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ย่างชีส ลองใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหอมมากเลยค่ะทุกคน หอมชีส หอมเนย ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย อร่อยเลย แล้วหอยเชลล์ก็สดมากเลยค่ะ สด หอยเชลล์สดๆจากทะเลเลยค่ะฟินมากแบบกินแบบหยุดไม่ได้เลย เติมน้ำจิ้มสักหน่อย อันนี้ชีสเน้นๆนี่ไข่แบบเหลืองอ๋อยเลย ตัวใหญ่ๆ ไข่โตๆ ทุกคน คำนี้เผื่อทุกคนเลยค่ะ อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อยมาก หอยก็อร่อย หอยหวาน อร่อยมากเลยค่ะ ชีสมันติดฝา ตัวนี้บอก กินซะหน่อย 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 ต้องจัดการซะเลย ตัวนี้อยากให้เรากินมาก ยิ้มแฉ่งใส่เลยจ้ะ ทุกคน ตัวนี้ก็บอกกินเราด้วย กินเราด้วย <laughs> มีแต่ตัวอยากให้กินเลยค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน วันนี้มาเย็นหน่อยค่ะ กว่าจะปิดร้านเสร็จ แล้วก็เดินทางไป หาอาหารทะเลสดๆมาทำให้ทุกคนดู วันนี้ก็เลยได้หอยเชลล์มา หอยเชลล์บางวันเขาก็ได้มา บางวันก็ไม่ได้ บางวันก็ได้กั้ง บางวัน มันหลายอย่าง แบบ ร้านเขา มีอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นเลย แต่พรุ่งนี้จะไม่ลงทะเลค่ะ จะขึ้นบก แต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นอะไร คอยติดตามชมนะคะ พรุ่งนี้เราจะไม่ลงทะเล อร่อยมากเลยทุกคน พรุ่งนี้เราจะขึ้นบกกัน คอยติดตามชม ว่าจะพาทุกคนมากินอะไร จะแซ่บแค่ไหน ต้องกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน ชีสก็อร่อย เนยก็อร่อย ก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไม่เท่ากันเหมือนเขาคะกันมาพอได้ขึ้นมาจากเรือก็ เอามาขายเลยไม่ได้เยอะได้แบบ มีเท่าไหร่เขาก็เอามาขายที่ร้านนะคะ เป็นเรือเขาเองเขาขึ้นมาปุ๊บเขาก็ได้อันนี้นิดอันนั้นหน่อยเขาก็มาวางขาย มันก็เลยสด ปลาหมึกก็ปลาหมึกสดๆหอยก็หอยสดๆ จะอ้วนไหม <laughs> มากินยั่วทุกคนทุกวันเลยอ่ะ หอยเชลล์อบเนยยั่วๆจ้า อืม อร่อยอ่ะทุกคน มันหวานอ่ะ อืม ฟินมาก ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย หอยเชลล์ตัวใหญ่เลย อร่อยค่ะทุกคน วันหลังจะเอามาไม่ถึง2 โลนะคะ2 โลกินไม่หมด ท้องเล็กๆท้องนี้รับ2 โลไม่ไหวจริงๆ ดูดิ มันแบบเนื้อมันแน่น แล้วก็แบบกินไปเรื่อยๆมันก็เพลินเนาะแต่ว่าอิ่ม กินอีก อิ่มแล้วก็กินอีก เนื้อมันหวานอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคน วันนี้ จอยก็ ต้องขอตัวแล้วนะคะเพราะว่าอิ่มแล้ว พรุ่งนี้ ฝากทุกคน รอดูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Joy Channel ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดทุกการรับชมของช่อง Joy Channel นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย